เต็มตีป่ะ
แม่งทะลุ
น่าจะหลายตัวเห็น2ตัวขึ้นไปนะ นั่นมันยิงแล้ว ทำแผน
หลังไม่น่ามีแล้วมั้งเรา
มองบนเขาให้หน่อยส่องบนเขาให้หน่อย
เสียงเท้าเหรอเจ
ส่องบนเขา
ไม่เห็นว่ะ
ทางรถจอด
ลงดู
เอาใครวะ ไม่อย่าไปอย่าเชื่อนี่เราไป
กลัวมันเข้าชาร์จตั้ม
ช่วยตำรวจ
เคาะให้ก่อนเคาะให้ก่อน ไม่เป็นไรเคาะให้ตัวนึง
มันยังไม่เห็นหน้ามันเลย อยู่ไหนยังไม่รู้เลย
บนเขาครับบนเขา
ซ้ายก็มี อีก5ตัวเอา บนเขาน่าจะ2นะ
นี่เราบ้านดูกับเรา
มันยิงทางซีกนู้นครับ มันอยู่บนเขา แล้วมันยิงตัวทางซีกนู้น ดันไหมล่ะ
ที่ไหนเนาะที่ไหนเนาะที่ไหนเนาะ
ตกสโมกไอ้ตัวสโมกตัวนี้
Enemies ahead!
ดันไหม
ขึ้น
โอ้โห
ตอนแรกน่าจะอยู่ฝั่งนู้น
น็อกไป
นี่
ตายเลยตายเลยเมื่อกี้ตายเลย
ตายยัง
3 2 3 2
ตัวตายแล้วใช่ไหม
บาดเจ็บสาหัส
3 2โอ้ยเจทางนู้นเจทางโกดังโกดังเจ
ไม่ได้พี่
ยังเหลือปะ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
ไม่ได้ขึ้นสูง
เฮ้ย ทำไมสโมกยังอยู่อ่ะ
มันสโมกไป
ยังมีอีกตัวเปล่าบนเขาเนี่ย
ฝีมือของพี่เขยว่ะ
พี่
พี่ใจนะเมื่อกี้
ขึ้นลงสโมกแล้วนะ
เหรอ
พี่ขึ้นลงสโมกแล้วนะ
โอเคโอเคตามมันหน่อยโอเค
เดี๋ยวพี่ขึ้นผมขึ้นลงสโมกแล้วพี่
2ตัวนะ
อยู่ตรงกำแพงนี่สองตัว
Enemies ahead!
โอเคโอเคเยี่ยม
กำลังเข้าไปในโกดัง
ระวังระวังระวัง มันมี AW ป่ะ
ไม่ AW ผมมี มันลงมาข้างล่างเลยไม่ต้องอยู่ไปข้างบนแล้วอยู่ข้างล่างแหละตรงรถอ่ะที่หนีเกาะตั้งแต่แรกอ่ะ
เจต้องเข้าวงนะ50 วิ เจต้องเข้าวงครับเราต้องดักขอบมันเนี่ยแหละ ระวังนะวงจะบีบแล้ว50 วิ40 วิแล้ว มันสโมกมันสโมก
วงอยู่กับเรานี่ ตั้มมันต้องเข้าวง
เจียว
น็อกหนึ่ง
เจียว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
มันอยู่ไหนวะ
วงอยู่ทางนี้วะ เหลือตัวเดียว
โอเคเคลียร์ละเหลือตัวเดียว
อยู่กับเรา
ขับรถขับรถขับรถมันขับรถมันขับรถ
ถอยไหมตั้มถอยไห
ขับรถขึ้นนะ
มันเข้าบ้านได้ปะ
น่ารอดเฉย
ลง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 
มามา ตัวเดียวไปเก็บกับสี่คนได้ปะ
331ครับ31
มันเข้าบ้านไหนเข้าบ้านไหน
ไม่รู้อ่ะ
บ้านบ้านนี้
ผมมีเราแป๊บนึงเติมยาแป๊บ เดี๋ยวดันมา หลังกำแพงหลังกำแพงดันมาดัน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย อะไรวะ
สุดยอดครับสุดยอด
อะไรวะ นี่เก็บยิงตัวเดียวเนี่ยนะ
ไม่ทีมตึงๆกว่านี้ไหมเนี่ย
ว่ายตายเถอะ
เพื่อนไปอยู่ไหนวะนะบัดนี้
เจอไหมเจ
อำพรางซ่อนเร้น
โอเค
อำพรางซ่อนเร้นศพซ่อน
เอาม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 า
เอาเฮ้ยกดผิด โอเคตรงนี้แล้วครับ
เฮ้ยหมีอยู่ไหนวะโอ้นี่
ยอดสุดยอด
ลงตู้เหรอ
สองไก่แล้ววันนี้
หลงจูโอ้โหไอ้หลงจูสมชายแม่งเลยธุรกิจมืดชิบหายเลย ไอ้หาทำธุรกิจไม่เปิดไฟไงวะ บ้าชิบหายเลย ปล่อยมืดอยู่ได้